ใส่ จักเซนเลย อ่าใส่ไปอีกหน่อยหนึ่งที่นี่หมิ่งเลย อ่าเสร็จแล้ว อ่า ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกว่าเก่าขอเจ้ามาอยู่เรือนในซานเด้อสแตลเด้ออ่ามีครอบมีครัวก็ให้ฮักให้แพงกันผัวเดียวเมียเดียวแล้วบัดนี้เด้อ สาธุเอาเอา มาทางบักพร ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกว่าเก่า เจ้ามาอยู่เรือนอยู่ซานเด้อเนาะ ให้ฮักให้แพงให้เบิ่งแยงสแตลได้บัดนี้เด้ออ่าบ่ให้ปะให้ทิ่มได้บัดนี้อ่าเอาผัวเดียวเมียเดียวเอาสาธุเอา เออ อืม ย่อกินอยู่นอกพี่ก็ได้มันจังเย็น อืมอืมกินอยู่นอกพี่ได้จังเย็น อยู่ในมันร้อน อืมคนบ่หลายปานใดกินอยู่นอกก็ได้แล้ว อ่าอ่า กินกินแพงปานใดหรอกพี่น้องเอ้ยอ่า อ่า
ห้าหมื่นกีบ บ่แม่นแล้วเนาะ
ห้าล้านกีบ เนาะอ่าเอาตามที่เพิ่นเว้าเด้อเด้อ่า
มีบ่ โอ้ยมีหลายแท้ มีแต่ใบพัด พอบ่
<laughs> เท่าไหร่
พอบ่หกแสน
พอแล้วเอาบ่หลายแล้ว โอ้ให้เขาเจ็ดพู อ่ะทักทายกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สู่คน ใช่ ผูกแล้วล่ะบ่
ยังยังเพิ่นให้ผูกวัดมือวันนี้
เอาสบายดีเด้ อเลย
โอ้ย อ่าสันสิเบิ่งกับข้าวกับน้ำช่วยทั้งเพิ่นก่อนบัดนี้
เลย เบิ่งก่อนพี่น้องเลย เบิ่งตาแขนก่อนเนาะ อ่า ผูกแล้วล่ะบ่ เอาสบายดีเด้อเลยเลย อ่า อ่ะ ติดตามอวยพรบ่อยากเป็นเลยเนาะ มามา อ่ะ อ่ะ ตัวเดียวไม่เดียวเด้อเด้อ
อืม
หักแพงกันเนาะเรียกแก้ว อ่า ไปโดนนะแค่แรงกันนี่ยังกันคอยว่าคอยจากันเนาะ อ่าดีใจนะน้องเลยอ่า
อืม
ดีแห้งเนาะ
ผูกแขนอืม
อ่ะอ่ะ อ่ะเนาะ
อ่ะสำบายดีเด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวเดียวเด้อ เดี๋ยวให้แย่งเอากันหักแพงเอากัน อ่า ติดต่อเป็นเนาะอ่า
โอ้ทางนี้ใช้
มันเนี่ยเอา
เงินบาทเด้อเนาะทางนี้เนาะ
บาทหลายใครเนาะบาทเช้าบาท
โอ้คัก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  โอ้บาท
เรามีเงินบาทเนาะ
อ่าโดย
เรามีเงินบาทเนาะ
อืม
ดีแห้งลูกเอ้ย
แห้งไป
เจ็บจะได้ของใครจะ
ดุมาเบิ่งเรื่อยแล้วกี่ได้ ได้ก็ได้น้ำพุกเจ้านะก่อนจะได้เงินได้จ้างก็ดุมาเบิ่งเงินแย่งนั่นละ เออ
ออกก่อนบาติดกันเนาะ
อืม
ทางหมอนี่เอาเงินบาทไปบ่นี่
นั่นแหละจังว่านะ
บาทใหญ่ง่ายเนาะ บาทน้อยครับ
โอ้ บาทน้อยก็บ่ได้มีเด้ข่อยนะแต่เหรียญก็ยังบ่มีนี่ อ่า
มีแต่เงินกีบเลย
อ่า อ่า ย่อข้าวย่อน้ำนะบ่นี่ ยังอยู่นะ
เรื่องนี้ก็มา
อ่า อ่า
แล้วนี่ก็
อ่า
คนน้อย เจ็ดโมง ธรรมดา คนน้อย คนใหญ่ควายแล้ว
บ่แม่นบ่าวพรสตูดิโอเด้
เราพรคำมันเนาะ
อืมได้ อืม
มีแต่เงินแต่ค่ำเนาะ
ดีเลยได้ ผัวดึงเลยเป็นก้อนคำเลยนี่เหรอ
อ่า อืม
ใช่จับ
อ่า
ใช่ก็มาจับ
ฮะ จอกบ่
นี่บ่
มีเด้อ มีจอก อืม
นี่ยังไม่ได้
คอนคำ
จากนี้เลยเป็นยัง
เรียกเขาได้
อันนี้
เขาแล้วแข่งกันแล้ว เขาลงเขาบอกกัน
เนาะ
ได้มาลองทำดูก่อนมา
ฮะ
มาเพ่
นั่นเรา
บ้างอยู่บ่จับจับให้นะจับให้นะ
เดี๋ยวครับผมกันแล้วครับ เนี่ย ยังดีมีแห้ง ช่างนั่นแหละบ่อนเห็ดบ่อนช่างก็ได้แล้วน้ำ ลายแนวน้ำทุกมวน
นะ
ยกเลยว่าอะไร
แท้เลยเนาะ
บ่หับบ่ได้เลย
น้อยโพดอะไรเนาะ
ช่างเรียนช่างวัดว่า
เออ
ได้ กันว่าทางนี้บ่ช่วยเดือนนี่ก็โต
โชคให้มาต่อไปใจเจ้านี่แหละเป็นลูก มา เป็นนั่นนี่ก็ใจมีคนข้าเดินแบบ
อ๋อพี่น้อง
ให้เข้มแข็ง
น้ำบริสุทธิ์เลยเด้นี่เอาเนาะ เป็นประเภทนี้พี่น้องเลย หน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ เดี๋ยวผูกแขนให้ทางสแตลเพิ่นก้อนพี่น้องเลย เอาใส่ในนี่ก็ได้เนาะ ใส่ในนี่
ได้
ใส่ เส้นเลย อ่ะใส่ไป หน่อยหนึ่งจะได้หมิ่นเลย อ่ะเสร็จแล้ว ให้แบบนี้ให้แบบนี้ดีกว่าเก่าเจ้ามาอยู่เรื่อยทราบเลยสแตลเด้อ มีครอบมีครัวก็ให้ฮักให้แพงกันครัวเดียวเมียเดียวแล้วบัดนี้เด้อ สาธุ มาทางมาพอด ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกว่าเก่า เจ้ามาอยู่เรื่อยทราบเด้อเนาะ ให้ฮักให้แพงกันเบิ่งแย่งสแตลแล้วบัดนี้เด้อ บ่ให้ป้าให้ทิพย์แล้วบัดนี้ เอาผัวเดียวเมียเดียวเอาสาธุ ขอบใจทางบ่จิตได้ๆเนาะ อ่าเอาแล้วแล้วบ่บัดนี้ อ่าแน่ได้บัดนี้มา เอาเอา เอาอืมเอาจ้า เนาะ เนาะฮะ เนาะเอา มีแต่ว่าเก็บบัดนี้ อ่าย่อพา ย่อเข้าบ่บัดนี้ ฮะ โอ้ อ่า เข้าห้องนี่บ่ เอาเอา ไป เปิดให้ก่อน อ่า อ่า เออ อืม
เรียบร้อย เสร็จพิธีว่าบัดนี้
ย่อกินอยู่นอกพี่ก็ได้มันจังเย็นอืมอืมกินอยู่นอกพี่ได้จังเย็นอยู่ในมันร้อน อืมคนโบราณบันไดกินอยู่นอกก็ได้แล้ว อ่าอ่า กินกิน อืมพวกทางบบุญมาแล้วพี่น้องเลย อืม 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 เนี่ย คนกับบ่ได้เนาะใช่ ทางป้าได้ค่ะกินแล้วบ่เข้าฮะ แล้วได้ได้มาไหม มาเด้อมาเด้อ แล้วได้ได้ มามามา โอ้ทางนั้นลงมือแล้วเนาะ โอ้คือสิหิวคักเนาะ เนี่ยนั่งอยู่นี่ก็ได้นี่ กินอยู่นี่ก็ได้นี่ อืม อืม เนาะ อ๋อโธ่
เบาอัน
ใช่
แล้วก็ลุงเฮิมก็ประบุญเด้เนาะพ่อแบบนั้น
น้อย
เจอพริกตาแตวนี่ปกติห้อย
โย่เนาะ
มากเดียวบ้างปึ้งเลยเด้ครับ
แม่นเลยพี่จังเนาะ
หืม
โอ้ย
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ขอ
อืม
กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะกินกินกิน สแตวหาคนได้อยู่บ่สแตวขึ้นหน่อยฮะ ไปดำนาเบิดแล้วบ่ อืม เนาะ <laughs> อ่าอ่า เนี่ยหาเพิ่นย่อมาไว้ให้แล้วใส่แล้วแล้วนี่ นั่งนั่งรถนี่เออนั่งนี่ก็ได้นี่ นั่งรถ ฮะ เจ้ากินอยู่นี่บ่บ่ได้มีโต๊ะได้นี่นะ เออนั่งกินอยู่หั่นก็ได้ฮะเข้าหันเลยเข้าหันเลยฮะเข้าหันรถฮะ ไปไป อืม
เอานมก่อน
อืม
อยากกินนมแล้วนี่
อืม
เต็มหมดเลย กินนมแล้ว
มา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  กินข้าวน้ำกัน โอ้โห
บ่กล้าเข้ามาเปล่า
บ่กล้าบ่ทางนั้นคือจอบช่องจอบช่องอยู่ แน่ไรเดี๋ยวนี้ บ่กล้าเข้ามาบ่ <laughs> มาเด้อมาเด้อ จอบช่องจอบช่องอยู่บ่บุญพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีทางบ่บุญเพิ่นเข้ามารับมาไล่พี่น้องเอ้ยสิเดินทางขึ้นเหนือเนาะ อ่า
บ่แม่นนะสั้นซี่ได้แบ่งกันนะเบิ่งบ่เป็ด
เนาะ เอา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 
แบ่งให้
เดี๋ยว
เบาไล่เนี่ย
พักกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย โดย โอ้บ่แบ่งก็ได้ดอกคันบักพริกนี่บ่อยากให้ปานใดดอกข่อย
นั่นบ่
โดย <laughs> คันบักพริกนี่สิบ่อยากให้ปานใด คันแนวอื่นนี่โย่
เฮ็ดหยังก็คนหลาย
ใช่
นี่แหละ
จังว่านี่แหละ
แขนน้อยบ่หรือว่านั่นเลย
ผูกแขนน้อยแล้วก็คอ
เอา
ชูชูคอแล้วก็ผูกแขนน้อยเลยเนาะอ่า <laughs>
นั่นเลยครับ
งานสู่คอสเตลแล้วก็ผูกแขนน้อยเลยพี่น้องเอ้ย อ่า
ตัวประมาณเนาะเฮงเนาะ
โดย สองรอบซ้อน อ่าสินสอดคารองกะบ่แพงปานใดหรอกพี่น้องเอ้ยอ่า อ่า
ห้าหมื่นกีบ บ่แม่นแล้วเนาะ
ห้าล้านกีบ เนาะอ่าเอาตามที่เพิ่นเว้าเด้อนะอ่า
แม่มาแล้ว
บ่ได้ตัวบ่ได้อำเลยพี่น้องเอ้ย
คำกับบ่มีเนาะ
คำกับบ่มีมีงัวตัวตัวหนึงบ่ มีงัวตัวหนึงแล้วก็ หมูตัวหนึงไก่หกตัวพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ ใครอยู่นี่ก็พอเอาอยู่นี่เนาะเงินไอ้สินสอด สินฮะ
ก็ว่าชายลูกชายเขามา
จักแล้ว
มาหาล่มแถวนี่นะคือแบบ
จังว่านี่แหละ
นี่ลูกชาย
ผู้สาวนี่บ่
นี่ผู้นี้ยังบ่ได้
อ๋อยังผู้นั้นบ่ อืมลุงเนาะ เอ้อลุงก็จักยามใดสิเอาลุงก็ แต่ดนนะ ตั้งแต่บ่ได้เข้ามาอยู่แรกๆพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเอาอยู่เนาะเพิ่งบ่ได้สิเอาฮะ อ่า แล้วแหละ ขึ้นคานแล้วเจ้าฮะ อ่า อ่า โอ้ยยอมแล้วพายหาลูกหาเมียให้คนนี่ เป็นไงแซ่บอยู่บ่ลาบหมูเฮา สีมือพอช่างเนาะ โอ้แน่แน่นอนอยู่ดอกนี่นะ งานไหนงานนั่นแล้วนี่ อ่าพอได้เพิ่นนี่แหละผู้ อ๋อโธ่
มันไม่ได้
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อบ่บุญ
นี่เด้อทางนี้เด้อจัดหนักจัดเต็มคือกันได้นี่เลย
โดย นะเอากินข้าวกินข้าวอ่าสบายดีเด้อนะ
เลือดแปลงเป็ดได้เนาะ
เลือดแปลงหมูได้นี่นะ โมเมนแปลงเป็ดเด้เลือดแปลงหมู อ่า
มันสุกเลยบ่
อืม
อืมก็เลือดแล้วบ่
อืม
มันมันต่างเลือดอันอื่นนะ อืม แม่เลือดหมู
หมูกับข้าวผูกมันไปใช้เป็ดมันไปตัวที่
อืม อืม
เพราะว่าส่วนลายนี่หมูนี่เพิ่นว่า
อ่ะเดี๋ยวพักกินข้าวน้ำก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มเนาะ อ่าเดี๋ยว เมื่อ เก็บเครื่องก่อนเด้อบ่บุญเด้อถ่าอยู่นี่เด้อ เนาะเมื่อเก็บเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ยบ่บุญเพิ่นเข้ามารับเนาะ อ่าขึ้นเหนือก่อนมื้อนี้ เก็บเครื่องเก็บของก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนี้ อ่า เอาเดินทางขึ้นเหนือป้ากันเด้อบัดนี้เด้อ โดยโดยสบายดีสบายดี โดยเมื่อเก็บเครื่องก่อนขึ้นเหนือน้ำมาบุญกันโดยสบายดีเด้อ
เดินทางปลอดภัยอ้าย
โดยโดยบ่ บ่ไปน้ำบ่ <laughs> บ่ได้ไปเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวเมื่อเก็บเครื่องก่อน โดยโดย ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเมื่อเก็บเครื่องเก็บของก่อนเนาะ ขึ้นเหนือก่อน อ่าไปเอื้อเก็บเครื่องเตรียมขึ้นเหนือน้ำมาบุญก่อน อ่าเพิ่นมาฮับแหละ
ขึ้นสองคนบ่
แม่นขึ้นสองคน
โอ้
อืมเนาะ เอาเอาไปกันเด้อโดยโดยเอาสบายดีเด้อโดย
เดี๋ยวจังมือตามขึ้นไป
โดยโดยโดยอ่า ไปพี่น้อง นี่รถบบุญคันใหม่ของเพิ่นเนาะเป็นอะไรเนาะกระจังหน้าแล้วแล้วบ่อ่า กระจังหน้าเพิ่น ที่ว่าหมุนตอนนั้นเนาะ อ่าเจิมแบะเนาะ โอ้ใช้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย อ่านี่เด้ ใส่ครบไปแล้วโอ้ยังทางนี้นี่ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเลยเครื่องยังมาบ่ครบเนาะ อ่ามองครอบให้ตัดหมอกเนาะ อ่า อ่า ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อเก็บเครื่องเก็บของก่อน อ่ากะขึ้นไปบ่ได้โดนดอกพี่น้องเอ้ยประมาณสองมื้อสามมื้อเนาะ อ่ากะบ่ได้เอาเครื่องของขึ้นไปลาย อิหยังหรอกเนาะ อ่า โอ้คักก็ดีรถว่าบุญนี่เนาะพี่น้องเอ้ยสายเดิมได้เลยเนี่ย โอ้เนาะ บุญวาสนาสิมีน้ำเพิ่นอยู่บ่นี่เนาะ เอาโอเคจะไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพบเจอกัน อยู่เฮือนพุ่นละ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเก็บเครื่องเก็บของก่อนเนาะ อ่า ให้เมีย เลย มาแต่ลำหน้าแล้วบ่
ลาไปกระจน มันเหนือ
เดินหาเงินนำ
อืมดี
ไปทางนี้นำเนาะ เอาทับไปก่อนก็ได้
อ่า ไปไป
ตู้เย็นก็มีอย่างมีแต่น้ำเนาะ
เอาตู้เย็นมีแต่น้ำเนี่ย
น้ำละ
มีแต่น้ำเย็นนี่แหละที่มีไปช้าง ช่วงนี้ผมมีแนวขาว
ไปพี่น้องเลย รถขึ้นได้ครับ
เอาขึ้นไว้ไว้ใช้นะ
น้ำก็ได้
น้ำบ่โอ้หมอกเจอ
นี่นั่งรถใหญ่ไปพี่น้อง นั่งรถใหม่ว่าบุญก่อน
อืม นางไปโลด <laughs> มันก็เจ็บแล้ว มันก็เมื่อยแล้ว หัวจึงได้เนาะหากจะขึ้นมาแต่ดำหน้า
ประตูกัน
<laughs> ประตูเลื่อน
เลื่อนไปเลื่อนมา
เลื่อนไปเลื่อนมา เอาเอาเอา เขาเขาเขา ไหนก็คาดขี่ ลายพอ เขาไว้นอกนะ ระวังเด้อ โอ้โอ้ บวิด ปะปะ
บอกเลย
ที่ ที่เก็บรถ คือของ ล็อกไว้ได้เด้อทางนากันนะ
ไม้นี่ก็ใส่บ่ได้ตายเลยไม้นี่ก็
ตกน้ำบ่
ตกใช่
บ่ได้ตกบ่ มัน มันได้ตก
ถือคนมื้อนั้นนะขี่รถจักรขึ้นไปเหนือมื้อนะพี่น้อง ตายเพราะ นับไป ข้างนอกข้างนอกข้างในน้ำอีกเลยน้อง โจรลาย นี่ก็ยังบ่บ่กล้าเสี่ยงเงิน
อันนี้ก็จักสิรอดแล้วบ่ติเอาคนบ่ได้อยู่เฮือนนี่ ก็สิอยู่อยู่เพราะมันเลิกเลิกเลย โอ้ฝนสิตกบ่ เก็บเสื้อผ้าเขาเอา
เพื่อนบอกให้เราและเบิ่งนำ
เออเดี๋ยวสิบอกไปเยอะ เข้าป่าอยู่ไกลๆเฮือนนั่นแหละช่องเบิ่ง
เรียบร้อยเนาะ
อ่า เหือ
เหงื่อแตกเลย <laughs> ฮ้อนได้
จำหน้าจะฮอด
น้ำหน้ากับพลกับบ่ตกเนาะโอ้ยพี่น้อง
เอาว่าจังได้โทรมานี่อยากได้
หืม
โทรมานี่อยากได้หยัง
โย่ <laughs> สิขอเงินเมียไปเชียร์ข้าห้องอีกแล้วบาทนี่พี่น้องเลย
โอ้ยจะแม่นละ
อืม มี มีพอให้ได้จ่ายค่าห้องค่าห้องอยู่บ่
บ่มีแล้ว
ตาย สิได้ไปอยู่บ่ใช่
อืมเป็นไรจ้ะ
จักหาหกแสนก็บ่มีบ่
เอาหลายเด้อ
โอ้บ่ได้เอาหลายเลยแต่เก่าเป็นล้านพุ่นเนาะ
บ่
อืม
ก็ตาย
เดี๋ยวเฮ็ดได้ซะ
อืม
มันบ่ไปบัดแฮงบ่มีพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
อ่า
ตายแล้ว เบิ่งหาก่อนเด้อ มีบ่ โอ้ยมีหลายแท้ มีแต่ใบพัด พอบ่
<laughs> เท่าไหร่
พอบ่หกแสน
พอแล้วเอาบ่หลายแล้ว โอ้ให้เขาเจ็ดพอ
อ้าว
โอ้ขอบใจแล้ว <laughs> เมีย <laughs> ยืมตลอดได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่คืนจักเทื่อ
ยืมตลอด
<laughs> ยืมตลอดยืมเมียนี่
ยืมเมียนี่ตลอ
อืม
ด
แล้ว
ไป
บัดนั้นพุ่นละจังสิคืน
อืม
น้ำท่วมรังเป็ดกัน
สิบ่ได้ง่ายเลยเนาะน้ำท่วมน้ำเป็ด
อ่ะอ่ะจะเห็นไหม
ยาดอก
อ่าพี่น้อง
ไปไป
เอาโอเคใช่เนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่บุญเพิ่นถ่าอยู่เนาะอ่า ขึ้นกับบ่บุญสองคนพี่น้องเลยแบบนี้ อืมมือนี้ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่ไล่ก็จะได้เดินทางขึ้นเหนือพุ่นแหละพี่น้องเลย อ่าจะได้ร่ำลาพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พบเจอกันอยู่เหนือพุ่นแหละเนาะพี่น้องเลยคาดว่าบ่ค่ำบ่มืดก็อาจสิแวะหาทางสับ สะพรเพิ่นน้องพรเพิ่นคันมามันค่ำมันมืดก็สิเด้ยขึ้นเหนือเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปมือสองมือนี่แหละ เพราะว่าทั้งบ่บุญเพิ่นสิลงมาเดี๋ยวก็ขึ้นไป เผาตองเดืองเนาะพี่น้องเอ้ย ทางบ่ได้บ่ฮู้ว่าสิได้ขึ้นหรือบ่ก็อยากขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า งบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งบ่เตียงเพิ่นว่าคันยางช้าก็สิบกว่ามื้อ จังสิได้ลงมาเนาะกระเทินได้ขึ้นไปแล้วก็เพิ่นว่า งบเฮานี่แหละงบเฮามัน หลาลอย มันบ่มีมันกรอบแล้วก็ ดำนาน้ำแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ทำให้ดำนา
ช่วงนี้มันช่วงดำนาใช่ไหม
ในช่วงดำนาน้ำแน่ป้าเมียอยู่ผู้เดียวอีก
ชาพัดนะ
นี่ก็ยัง แบ่งเวลาไปเนาะพี่น้องไปดนกับบ่ได้เนาะ
เนี่ย
เพราะว่า เมียเฮ็ดอยู่ผู้เดียวดีได้พี่น้อง <laughs> จะคิดว่าจังไดเนาะแต่ว่าทางบ่ได้ก็จำเป็นต้องไปเนาะพี่น้องบ่ไปบ่แฮงบ่มีใช้พี่น้องเอ้ยต้องไปเนาะ คอยเฮ็ดไปนี่แหละว่าบอกเมียได้เท่าไรก็กินเนาะได้เท่าไรก็เอาซ้ำเฮาเฮ็ดได้เนาะ ปีหน้าหานี้ทั้งบ่ได้ว่าสิหยอดเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าดำนี่บ่ไหวพี่น้องเอ้ยโตนเมียเมียเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
แน่ได้ช่วงนี้
เนาะ มันคือบ่ได้นี่ก็ คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เต็มที่ซอยบ่ได้เต็มที่พี่น้องเอ้ยไปมองนั่นมองนี่แบ่งเวลาไปมองนั่นมองนี่อยู่เนาะ
โอ้
เวียกงานในนี่แหละพี่น้อง เอาโอเคซะเนาะพี่น้องเอ้ยพบเจอกันอยู่ เซโปนเพื่อละเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเลยเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเด้อเนาะไปพี่น้อง
ไปไป